โอเคครับวันนี้นะครับเรามาแชร์ไอเดียเรื่องของการใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับในการเดินทางระหว่างจังหวัดกันนะครับ ผมใช้รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้นะครับ BYD Dolphin รุ่น Standard Range นะครับมาได้ประมาณ2ปีกว่าแล้วนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตใช้ในเมืองเป็นหลักนะครับก็ ใช้งานได้ ถ้าในเมืองเนี่ยต้องถือว่าเป็นอะไรที่ เหมาะสมมากๆนะครับเหมาะสมมากๆกับการเดินทางในเขตเมืองแล้วก็กลับมาชาร์จที่บ้าน นะครับแล้วนะครับในส่วนของ การเดินทางข้ามจังหวัดล่ะนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับผม มาที่จากขอนแก่นนะครับจากบ้านมาสุรินทร์นะครับ นี้กำลังถึงขากลับแล้วนะครับก็ วิ่งไปทำงานเสร็จปุ๊บนะครับก็กลับ ตอนนี้อยู่บริเวณบ้านไผ่นะครับเดี๋ยวเราจะแวะชาร์จที่ สถานี PTT Hub นะครับเป็นสถานีชาร์จรถไฟฟ้านะครับ จำนวนหลายช่องนะครับ ส่วนมันจะลงท้ายด้วยสถานีชื่อสถานีแล้วก็ตามด้วยคำว่า Hub นะครับ ก็คือเราสามารถ walk in เข้าไปโดยที่ไม่ต้องจอง ตัวหัวชาร์จได้เลย นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไป ดูตรงตู้นะครับ ว่านะครับกระบวนการในการชาร์จนะครับเมื่อเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ย มันจะมีกระบวนการ ยากง่ายมากน้อยเพียงใดนะครับตอนนี้เห็นป้ายละเป็นปั๊มที่อยู่ตรงข้าม อันนี้ ระยะนะครับ แล้วก็กำลังงานที่เหลือนะครับตอนนี้เหลือแบต 9% นะครับวิ่งได้อีก36 กิโลเมตร พอใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับเราจะเริ่มกะเกณฑ์นะครับ แล้วก็ คาดการนะครับได้ค่อนข้างแม่นยำนะครับเพราะฉะนั้นความกล้าก็จะมากขึ้นนะครับแต่ถามว่ามันสบายใจ 100% ไหม นะครับในการหาสถานีชาร์จคำตอบก็คือไม่นะครับไม่เลยนะครับ เราแม้จะคุ้นชินมาขับมาเป็นระยะเวลา2ปีแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีความแอบลุ้นนะครับแอบลุ้นในระหว่างเส้นทางเดินทางนะครับ เส้นทางหน้างานเพราะว่า วันนี้โจทย์ก็คือเราจะต้องขนอุปกรณ์ไปทำงานที่สุรินทร์นะครับขาไปเนี่ยมันจะมีน้ำหนักรถค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามีอุปกรณ์อะไรต่างๆยัดเข้าไปข้างหลังด้วยนะครับ แต่ที่ขากลับเนี่ยมันไม่มีละนะครับมันไม่มีอุปกรณ์ละมันก็ได้ระยะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ เจอละ สถานีชาร์จนะครับข้างหน้านี้เป็นฮับนะครับ เดี๋ยวเราหาทางกลับรถนะครับแล้วก็ เข้ามาชาร์จนะครับ โอเคมาต่อกันด้วยเรื่องของพฤติกรรมการใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับ ในเมืองเนี่ยผมใช้คำว่า perfect เลยนะครับถ้าท่านมี เครื่องชาร์จที่บ้านนะครับแล้วก็วิ่งรับส่งลูกเข้าไปทำงานในออฟฟิศนะครับในเขตพื้นที่เมืองอย่างผมอยู่ขอนแก่นเงี้ย นะครับก็ถือว่า perfect เลยนะครับ การเดินทางคล่องตัวมากนะครับข้อดีของรถน้ำมันก็คือมันสามารถพาเราจาก ย้ายจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ยง่ายมากๆนะครับต้องบอกว่าง่ายมากๆ เพราะว่าตัวน้ำหนักรถจริงๆมันจะอยู่ที่แบตเตอรี่ใช่ไหมครับแล้วมันก็อยู่บริเวณใต้ท้องรถนะครับ ก็จะทำให้จุดศูนย์ถ่วงของรถค่อนข้างต่ำนะครับ นั่นหมายความว่าการทรงตัวในระยะพื้นนะครับการเกาะถนนต่างๆนะครับก็สามารถทำได้ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะอัตราเร่งที่เกิดจากการขับเคลื่อนโดยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับมันจะมี torque ที่ค่อนข้างควบคุมได้อย่างละเมียดนะครับได้อย่าง smooth ได้อย่างคล่องตัวมากกว่า รถสันดาป
อีก 600 เมตร
เนาะ
กลับรถ
นะครับก็ต้องบอกว่ามันทำได้ดีกว่าแหละนะครับ เหมือนกับ เราขับ รถกอล์ฟนะครับในสวนสัตว์ ซึ่งรถกอล์ฟที่ว่าเนี่ย มันมีประสิทธิภาพดีกว่ารถกอล์ฟที่สวนสัตว์มากๆนะครับทำให้เรา รู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกกว่า นะครับมันสนุกกว่า การควบคุมรถสันดาปรถที่ใช้น้ำมันนะครับ
กลับรถ
แต่นะครับแต่ การเดินทางระหว่างจังหวัดนะครับมีความเหมาะสมนะครับมีความ
ขับต่อไปบนถนนมิตรภาพอีก 2 กิโลเมตร
มั่นใจ มีความสะดวกสบาย เหมือนกับรถน้ำมันไหมนะครับคำตอบคือไม่นะครับคือตอบคือไม่เพราะฉะนั้นถ้าพฤติกรรมการใช้รถของ ท่านนะครับ จะต้องเดินทางข้ามจังหวัดบ่อยๆเดินทางระหว่างจังหวัดบ่อยๆนะครับ ที่จะต้องไปชาร์จนอกบ้านนะครับ ผมแนะนำว่า อย่าพึ่งดีกว่านะครับรอให้ รถยนต์ไฟฟ้านะครับมันสามารถ วิ่งได้ ระยะ800หรือว่า800กิโลเมตรขึ้นไปก่อน หรือว่า 1,000 ขึ้นไปก่อนเนี่ย play safe เลยเพราะว่า ระยะทางที่คนเราจะเดินทาง1วันเนี่ย ไปกลับแล้วกลับมาถึงบ้านเนี่ย คนที่ถึกๆหน่อยผมคิดว่า range ระหว่างไม่เกินใกล้ๆ 1,000 เนี่ยเป็น range ที่เหมาะสมนะครับ ทำให้เราสามารถเดินทางได้อย่างสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้น นะครับ แต่ถ้าชีวิตท่านนะครับ พฤติกรรมการขับรถส่วนใหญ่อยู่ในเมืองนะครับ เหมาะสมไหมกับการใช้รถไฟฟ้าแน่นอนครับผมเชียร์เต็ม 100% เลยว่าถ้ามีกำลังซื้อแล้วก็ถึงห้วงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนรถนะครับ ถ้าขับในเมืองเป็นส่วนใหญ่
อีก600 เมตร
แนะนำเลยว่า
เลี้ยวซ้าย
ใช้รถไฟฟ้าดีมากนะครับดีมาก นะครับโดยเฉพาะ รุ่นยอดนิยมอย่าง BYD Dolphin เนี่ย อันนี้เป็นอีก อีก user หนึ่งนะครับที่แชร์ประสบการณ์นะครับ เรา ย้อนรถกลับมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้แบตเราเหลือ 7% นะครับวิ่งได้ 29 กิโลเมตร เดี๋ยวเราจะเข้าไปชาร์จ
เลี้ยวซ้าย
ใน EV Hub นะครับสถานีบ้านไผ่นะครับ เส้นทางที่จะไปกรุงเทพมหานครนะครับเป็น สถานีชาร์จแบบหลายช่องนะครับ ก็สามารถ
ชิดขวา แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เข้าไปชาร์จได้เลยไหม
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
โอเคเหลือเฟือนะครับตู้ชาร์จจะมีทั้งหมด4ตู้นะครับ8หัวชาร์จ เหลือเฟือสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า โอเค ตอนนี้ก็
เลี้ยว
ถึงจุดชาร์จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชาร์จแบตเตอรี่กัน โอเค ตอนนี้นะครับแอปพลิเคชันนะครับสแกนเรียบร้อยแล้วมันกำลังเชื่อมกับระบบนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เริ่มชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะใช้เวลาอีกประมาณสักประมาณ 40 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็มางีบสักงีบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับขอนแก่นกัน โอเคครับ